สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ ไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นนะครับอยู่ที่เห็นนี่ครับของร้าน ลอว์สัน 108 นะครับ ก็นี่เป็นร้านอยู่ตรง ข้ามใกล้ๆ PPTV นะครับตรงข้ามสำนักงาน หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะฮะ ก็ นี่ครับเป็นราเมงเทมปุระราเมงนะฮะ มาดูว่าเป็นยังไงมั่งครับเขาบอกว่าราเมง noodle with เทมปุระ ภาพตกแต่งเพื่อการโฆษณานะครับดูนี่มีชิกุวะด้วยแล้วก็นี่มี เทมปุระนะครับ ราคา49 บาทนะครับ มาดูอู้หูหน้าตาน่ากินมากเลยครับ กลิ่นนี่เป็นแบบราเมงแท้ๆเลยนะฮะ ลอว์สันนี่เขาเป็นแฟรนไชส์ของญี่ปุ่นนะ แล้วก็ เอาเข้ามาในเมืองไทยโดยสหพัฒน์นะฮะ ชิมครับน้ำเข้มข้นครับ เวฟนี่เขาจะเสียเวลาหน่อยนะจะใช้โอ้โหเป็นกุ้งทอดอย่างนี้ผมนึกถึงนี่เลย เย็นตาโฟ สมัยก่อนเนี่ยเย็นตาโฟเขาจะเป็นกุ้งทอดจริงๆเดี๋ยวนี้เวลาผมอยากกินอย่างนั้นผมก็ ซื้อกุ้งทอดที่เป็นแพตามตลาดนะครับแล้วก็ไปกินกับเย็นตาโฟที่ร้าน ไอ้ที่ใส่เกี๊ยวทอดนี่มันสมัยหลังแล้วครับ ชิมเส้นครับดูแล้วเหนียวนุ่มมาก เหนียวนุ่มอร่อยครับ แบบเดียวกับที่ผมทานมาก่อนก็ชิมไปแล้วหนึ่งรสนะฮะก็ เวลาพวกอย่างเงี้ยก็จะรีวิวมาฝากกันนะ ก็คงไม่ต้องเห็นหน้าเห็นตาดูข้าวของ ที่รีวิวดีกว่าเนาะ นี่ครับหน้าตาน่าทานมากเลยครับรสชาติก็ ต้องบอกก่อนว่าต้องคนเคยชินกับรสชาติญี่ปุ่นนะ กับซุปญี่ปุ่นแบบนี้น่ะมันจะออกโชยุออกอะไรพวกอย่างเงี้ย มัน มีหวานปลาแล่มหน่อยนะ มันไม่ใช่รสชาติที่คนไทยคุ้นเคยนะคนไทยต้องโอใส่พริกใส่อะไรเงี้ยนะ กุ้งเทมปุระไม่เท่าไหร่นะ แต่ก็ให้อารมณ์ว่ามีกุ้งมีแป้งทอด ผมว่าต้องรีบกินก่อนที่มันจะเละ แต่ตัวเส้นเนี่ยชอบนะถ้าใครชอบเส้นนะ ใช้ได้เลย แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าของเมืองนอกเนี่ย บะหมี่หรืออะไรพวกนี้ บะหมี่ก๋วยเตี๋ยวโดยเฉพาะบะหมี่ หลายประเทศเขาจะเน้นเรื่องเส้นกับน้ำซุป ของบ้านเราจะเน้นเครื่องนะฮะเส้นกับน้ำซุปเนี่ยไม่ค่อยเน้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนอาจจะงงเฮ้ย ไปกินบะหมี่ไปกินราเมง ประเทศเขาโอ้โหไม่ค่อยมีเครื่องเลยแต่ก็แล้วแต่ว่าบางเมืองนะ แต่บางทีกินแล้วแบบว่ามีไม่กี่อย่างเพราะเขาเน้นเรื่องซุปกับ เส้นนะครับ49 บาทก็ไม่เร็วครับ สำหรับคนที่จะหาอะไรทานนะ นี่ครับลอว์สันนะฮะแล้วก็มีอาหารหลายอย่างที่น่าสนใจ นะครับ ก็ เดี๋ยวคนจะหาว่าเฮ้ย รีวิวของเซเว่นก็คือไม่เจอร้านไหนจะเป็นเซเว่นจะเป็นแฟมิลี่มาร์ทจะเป็นบิ๊กซี ก็รีวิวได้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าเจออะไรนะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ ก็รีวิวราเมงเทมปุระ 49 บาทนะที่ร้าน ลอว์สัน 108 ครับผม ลอว์สัน 108 อย่าลืมติดตามครับ FWLTHAI ใน YouTube ครับผม